ปริ้นมาแล้ว
ใช่หนูนี่
วันนี้ เอ่อเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟัง วันนี้มีคนหนึ่งเขาดูคลิปหนูแล้วเขาก็
พูดคุยนั่นเขา ขอขึ้น อ้าวเขาขอขึ้นเอาเขาขึ้นเด
เอ้าพี่น้อยมาแล้วพี่น้อยมา
โอ้ยพี่
เอ้ยเครื่องร้อนนะเอาแช่น้ำ
โอ้ เครื่องเขาร้อนตั้งแต่กลางวันแล้วแม่แชล่มอ่ะ
ตกไอ้โดดเวที
เอาแช่น้ำเลย ตักน้ำ
โดดเวทีเหมือน
อาบน้ำเสร็จ
โอ้ยวันนี้ วันนี้จน
มัวแต่เล่นคลิป
สี่โมงอะนะค่อยออกจากห้องแอร์วันเนี้ยค่อยอยู่ในห้องแอร์ตลอดเลย
ของโค้ชยูพันธบางค่ะ ผู้นำทีม เรา จ้าบ๊ายบายสวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
นางเอกว่าจะขึ้นไปร้องรำทำเพลงด้วยแล้ว
อ่าฮะ
เดี๋ยวสองทุ่ม
ดู ฟังก่อน
สอง สองทุ่มยังมีแต้มเดียว
ทีแล้วมันก็ขึ้นเลยทีนี้มัน
ใช่
ปล่อยให้มันเล่นสองสามนาทีนู่น
เขาเขาเขาบอกเรา เดียว
ข้างนี้ก็
ของเราอะ
จะฟังอีกคนนึงข้างนี้ก็จะฟัง
ใครจะ
อ้าว
พูดก่อน
พูดเลิศหนูจะฟัง หนูพูดไม่ได้แล้วน้ำตาแตก
พูด
อาบน้ำเสร็จ
โอ้ยวันนี้ วันนี้จน
มัวแต่เล่นคลิป
สี่โมงอะนะค่อยออกจากห้องแอร์วันเนี้ยค่อยอยู่ในห้องแอร์ตลอดเลย
เวลา
กำลังรับชมยังไม่เข้ามา
เวลากินข้าวยังไม่มีเลยยังจะมาจดรายชื่ออีกอ่ะ
ยังไม่เข้ามากำลังรับชม
ฟังอีกคนหนึ่งเนาะ
ขอ
เออ
อ่า
โหดมากอะของเราอะจะมีแต้มเดียว
เขา เขามีหูให้สองหู
ใช่
แล้วต้องฟังให้เข้าใจทั้งสอง
เราพูดเลย หนูนี่กดหัวใจให้หมดทุกคนแหละ
โอ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
นะหนูคอมเมนต์
พี่ขอโทษที
ดูเลย
นอนที่นาค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
มาหนูจะสแคปเอาหน้า
นอนอยู่นา
อ๋อนอนนาโอ้ยไม่ไม่อากาศน่าจะดีเลยเนาะ
มา หน้ามา
ลม
รอเพื่อนๆอยู่ วันนี้ก็ ส่งงานเรียบร้อยค่ะ ยดา นะ คุณวิยดา
สวัสดีค่ะแม่เขามางั้น
อ่า
วันนี้โดนอะไรข้าวเย็นแล้วเหรอ
อย่าง
นอนสบายเลย
มองดูเหมือนจะเย็น
กำลังต้มไข่
เดี๋ยว น้อย <laughs> ดูเดียวน้อยทำหน้าสิ
กินไข่ต้มค่ะแซ่บ
หน้ากวน
ไอ้โฆษณาแปะไอ้โฆษณาแปะอะมันไม่ขึ้นนะมันจะแปะอยู่เพราะนั้นนอกจากเราจิ้มไปดูแล้วเลื่อนขึ้น
แต่แต่ แต่ป้าเลื่อนดูนะ ป้าเลื่อน ดู
ใช่ใช่คือคน
อ่า ตรงในไลน์นั่นแหละ ใครคุณวิไลพร วิไลพรเพื่อเยอะ
หรือเปล่านะ
ใช่เราจะโตไปด้วยกัน
โอ้
ไม่รู้อีฉันไม่รู้ทีมไหนค่ะอีฉันจำไม่ได้
สว
ไม่หนาวหรอกตรงนี้
ทางนี้ แอร์ทางนี้แอร์
วัน
แอร์ไม่
ธรรม
นี้
เย็น
ชาติ
วันนี้ตะเหมียนเข้าห้องแอร์เลยทุกวันบอก
อันนี้แอร์ไม่เย็นแอร์ไม่เย็น
จ้ะ
เวียนหัวเลยอ่ะ
ฟัง
ก็เลยไม่นับรู้แต่ว่าเยอะสี่สิบนาทีระยะการชม
ฟัง
ฟัง
อ่าดูโฆษณา
ฟัง
แล้ว
เวียนหัว
ฟังรถตอนนั้นน่ะ
อืม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูยายใหม่ก่อน
ลองได้ค่ะลอง
โอ้ยน้องพิงยังไม่ลงอีกเหรอ
ดูช่องไหน
ตั้งด้วยนะ
ถ้ามีเป็น
บาง
อ่า
พวงก็ของโค้ด
อันก็มีเป็นพวงใช่ใช่ค่ะแม่ชะแลมบางอันก็มีเป็นพวง
อืม
ฟังสิ
เหี้ย ฮะ
หยอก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 นะ
ออกนะแซวแซว
แต่
ไอ้โฆษณาแปะไอ้โฆษณาแปะอะมันไม่ขึ้นนะมันจะแปะอยู่เพราะนั้นนอกจากเราจิ้มไปดูแล้วเลื่อนขึ้น
แต่แต่ แต่ป้าเลื่อนดูนะ ป้าเลื่อน ดู
ใช่ใช่คือคน
อ่า
แชร์แล้วมันเป็นไรมันต้องหมด
ฮะ
เขาไม่ให้แชร์โค้ดบอก
เขาไม่ให้แชร์คนไหนที่ติดแหละแดง
นอกจากเราว่าเราน่ะ ถ้าเรา ไลฟ์สดเราก็ไลฟ์ยังไง ยังไงเมื่อก่อน พี่พี่น้อยดูสิ
น้อยใจแล้ว
ดูไอ้เป็นเพื่อนกันเขาจับแยกกันเลยว่ะ อยู่คนละทีมเลย
ไม่หรอก
แล้ว เราเป็นอะไรนะเป็น
คนสบายใส่เสื้อ
เชื่อมโยงเชื่อมโยงแล้วคอแห้ง คอแห้งคอแห้งเป็นผงแม่ชมยงขอน้ำกินหน่อย
จะไม่ไม่เล่นแล้ว
อ่ะขี้น้อยใจแล้ว ขี้น้อยใจน้อยใจ
ไม่น้อยใจเรามันยุ่งไงมัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
เขาสวัสดีแล้วคุณวิยดาเขาสวัสดีแล้ว
ขึ้นแล้วข้อความไม่ขึ้น
คุณแชลมก็มาแล้วพี่แชลมเขาก็มาแล้วนะ
สวัสดีค่ะคุณวิก็ไม่เอา จะเอาน้ำ เปล่าละมา ไว้ร่องคอ เวียนหัวเลยอ่ะ
ฟัง
ก็เลยไม่นับรู้แต่ว่าเยอะสี่สิบนาทีระยะการชม
ฟัง
ฟัง
อ่าดูโฆษณา
ฟัง
แล้ว
เวียนหัว
ฟังแล้วนี่ อันนี้ก็หมดแล้วเนี่ยจะขึ้นขึ้นใหม่แล้ว
ขึ้นใหม่ได้ห้า ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ก็ขึ้นหัวหน้าก่อนไง
ใช่
นะ
แล้ว
เนี่ย
ก็เขาก็บอกเนี่ย น้องพิงเขาบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขามี คิว ซี ตามตรวจพวกเราอยู่ว่าพวกเราไปดูใครบ้างวัน
ลงแล้ว
โอเคค่อยก็จะอาบน้ำแล้วขอบคุณนะคะทุกคน
สองทุ่มแล้วใช่ไหม
ใช
จ้า
โอ้
่
ลมเวลาลมมาก็จะเป็นร้อน
มันมันลม
เนาะ
มันลมร้อนเพราะอากาศมันไม่ชื้น มัวแต่เล่นคลิปเลยไม่ล้างแอร์เลย
ๆว่าจะต่อไฟเข้าสวนไป
มาคุยกันต่อ ให้ครบ
แล้วคอแห้ง คอแห้ง คอแห้งเป็นผงแม่ชมยงขอน้ำกินหน่อย
ส่งในไลน์นั่นแหละ ใครคุณวิไลพร วิไลพรเพื่อเยะมาเป็นน้องเล็กด้วยไหม เห็นน้องผิง
อ้าวแล้ว
เห็น น้องผิงเขาไม่ให้สแคปแล้ว ดี
ไปเด้อจ้าสวัสดีจ้าลงดีกว่าไหม อ้าวลงดีกว่าเนาะจ้าสามสิบนาทีแล้ว สวัสดีค่ะ
เข้าได้ปะเนาะ เพิ่ม อืม ไม่เข้าก็ปฏิเสธแล้วกันนะ
ยุ่งมันยุ่งเรานี่ดูจะกระตาปริ้นมาแล้ว
ใช่หนูนี่นะ
วันนี้ เอ่อเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟัง วันนี้มีคนเนี่ยเขาดูคลิปหนูแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นสวเลยเลยไม่เห็นใช่ไหมคะ
แล้ว แล้วป่า แล้วแล้ว แล้วป่าป่านี้ยังไม่เข้าบ้าน
ขอโทษที
ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ฟังอย่างเดียว
อืม
ทำงานนะสิ
ทำอะไรอยู่อ่ะมันไม่มีความหมายหรอก โค้ชเขาบอกให้กดหัวใจ
หนูก็จะ จะให้
ให้สีแดงนั่นแหละเขาให้กดหัวใจ
จะให้ทุกช่องค่ะคอมเมนต์
เห็นไหม อ่ะมันไม่มีความหมายหรอก โค้ชเขาบอกให้กดหัวใจ
หนูก็จะ จะให้
ให้สีแดงนั่นแหละเขาให้กดหัวใจ
จะให้ทุกช่องค่ะคอมเมนต์
เห็นไหม ว่าจะอาบน้ำแหละ แต่ออกเพิ่งออกมาจากห้องน้องผิง ขอตัวออกมาว่าจะเออโทรศัพท์หาลูก
ดูคลิปแล้วโฆษณาจะขึ้นจะเป็นรูปภาพแต่เขาไม่เลื่อนดูไม่กดดูไม่อะไรหนูคิดว่าคงจะเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยบอกว่ามีสี
ไม่
ส่งงานแล้วใช่ไหมคะ
บายมา
ค่ะได้เวลาส่งงานแล้วจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
ใช่
ส่วนมากจะเห็นเป็นพวงเลย
อยากให้ยายาม
เป็นพวง
เมื่อกี้น้องผิงก็บอกนะเลย
แต่ถ้าถ้าขึ้นถ้าขึ้นเต็มจอนะเราไม่ต้องต๊อกนะ
บอก อย่าพยายามไปดูของตัวเองมันจะผิด
ก็มีตั้งหลาย
ไป สนุกไปด้วยแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีเงินเดือนไปด้วยเนาะ มีเงินเดือน เดี๋ยวก็มีเงินเดือนอ่ะรอเพื่อนๆก็ ไปเตรียมน้ำก่อนแล้วกันนะ
อ๋อ
เมื่อก่อนเขาครบแล้ว
คุณเหมือน
แต่แต่เขาไม่ได้ตั้งค่า
แล้วกดให้หมดทุกคนเลยจ้า
ไป สนุกไปด้วยแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีเงินเดือนไปด้วยเนาะ มีเงินเดือน เดี๋ยวก็มีเงินเดือนกิน
เพิ่มแล้วนะ น้องเล็ก อ๋อคุณวิยดาก็เข้ามาแล้ว คุณวิยดา
ลม แต่ว่าลมร้อน
ทำ
เอ๊ะทำ
ทำกระติบ
ไมมันดู
ข้าวไปด้วยเลยสินะ
ได้อะ
ค่ะลมร้อน
เลยเปิดออกมาก็เห็น เห็นพี่สุอยู่คนเดียวก็เลยเข้ามาก่อน
กำลัง กำลังกำลังว่าจะ เออ